โอเคครับ คราวนี้เราได้ขุนพลมาใหม่แล้วเนาะ เป็นโจโฉทองนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกัน นี่ ดีไซน์น่ารักเหมือนเดิมนะ ยังสวยมาก ตอนนี้เป็นตัวที่สองนะ ตัวแรกเราใช้นี่ขงเบ้งนะฮะ ตัวนี้ ซึ่งตอนนี้โจโฉผมก็ใส่ของให้เขาละ ทุกอย่างย้ายมาจากขงเบ้งอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามารีวิวกัน ลองโหมดหนึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค เจอกับโจโฉด้วยกันเนาะ นี่โจโฉกดเพิ่มค่าโกรธเข้าไป เพิ่มพลังขึ้นมาอีกนิดนึง เพื่อความได้เปรียบ อืม อีกตัวนี้ตัวนี้เป็นกวนอูนะเอ้ย เทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ ขอลองหน่อยนะครับ กวนอู โจโฉกวนอูสู้กัน โจโฉเราเก่งกว่าอยู่แล้วครับ นี่ โอ้โห แต่กวนอูโคตรเท่นะ ควงเงา แต่พี่เก่งกว่าน้อง เรียบร้อย โอเค ต่อไป ลิโป้ เทพเจ้าแห่งสงคราม สงสัยน่าจะตึงอยู่ กดโกรธไปด้วยแล้วกันนะครับ เพิ่มพลังเข้าไป อือหือ ขนาดกดเพิ่มพลังยังสู้ไม่ได้อะเนี่ย เฮ้ย ยังไม่แน่ พลิกกลับมาแล้ว เออ ชนะได้เฉย เดี๋ยวเราลองเป็นสู้แบบเป็นทีมบ้างดีกว่านะ โอเคไป มาแล้วครับ อือหือ ทีมเราเก่งแบบเก่งกว่าเยอะ จบอย่างรวดเร็ว อ่า เร็วไปหน่อยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอลองอีกทีแล้วกันนะครับ อ่า เจอกับทีมนี้ กดโกรธไปดีไหมเนี่ย ยังยังรอดูก่อน รอดูก่อน ยังไม่ต้องรีบใช้นะ เฮ้ย เริ่มจะเสียเปรียบแล้วกดดีกว่า <laughs> เริ่มสู้ไม่ได้แล้ว กดกดกลับมา โอเค ชนะได้นะครับ ก็รีวิวโจโฉก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ